คราวนี้พอเราตั้งเป้าแต่ละเป้าเนี่ยสิ่งที่จะตามมาก็คืออะไรคือหนึ่ง ต้องหาโค้ช นะครับที่จะสอนลูกเรา นะ
อืม
ก็แล้วแต่ว่าเราตั้งเป้าสนุกสนานหรือจะตั้งเป้าให้เก่งหรือจะเป็นทีมชาติหรือจะเป็นอาชีพก็ต้องหาโค้ชแล้ว โค้ชเองก็มีหลายรูปแบบ นะครับอย่างถ้าเราอยู่ตามโรงเรียนเนี่ย ครูพละก็อาจจะเป็นโค้ชเราได้ แต่ความรู้ก็อาจจะไม่ได้ลึกซึ้งมากเขาก็สอนให้เราแค่สนุกเล่นโอเค นะครับแต่พอเราจะเริ่มเก่งเราก็ต้องไปหาโค้ชที่เขามีฝีมือมากขึ้น โค้ชนะครับก็มีหลายรูปแบบ โค้ชบางคนก็ ด้วยวิญญาณที่เป็นครูนะครับ สอนหมด จะเก่งไม่เก่งจะอะไรจะอะไรฉันก็สอนถ่ายทอดความรู้ด้วยความเป็นครู หรือเขาอาจจะถ่ายทอดหมดแล้วแต่ว่า คุณจ่ายตังค์หรือเปล่าล่ะ เก่งไม่เก่งมาให้เขาสอนเขาเก็บตังค์เขาก็ต้องสอนอ่ะเพราะเป็นอาชีพเขา
อืม
นะครับ
ครับ
หรือโค้ชที่เป็นอาชีพ อีกระดับหนึ่ง เขาอาจจะเลือกสอนก็ได้ เขาอาจจะสอนเฉพาะคนเก่ง คนไม่เก่งเขาบอกว่าโอ้ย แม่เพราะว่าโค้ชเขาจะสอนคนที่มีเป้าไประดับ อาชีพเท่านั้นสมมุติอย่างนี้นะครับ เพราะฉะนั้นเขาก็จะไม่ไม่มาสอนเสียเวลากับโอเคเด็กดูแล้วไม่ไหวไม่ไหวไหนผมชอบยกตัวอย่างอย่างนี้ครับว่า โค้ชเนี่ยมันก็เหมือนกับ ช่างแกะสลัก นะครับ บางทีเราจะ แกะสลักงานสักชิ้นหนึ่งให้เป็นงานชิ้นสุดยอด สมมุติว่าเราจะบอกจะเรามีหยกอยู่ชิ้นหนึ่งเนี่ยจะ
ครับ
แกะสลักหยกชิ้นนี้ให้เป็นสุดยอดเลย แต่ถ้าเราวัตถุดิบ มาถึง มันก็เป็นหินธรรมดาเนี่ย นะครับหรือเป็นหยกคุณภาพต่ำแกะแกะไปก็แตก เขาก็เสียเวลา
อืมครับ
นะฮะ
อืม
หรือบางทีหยกชั้นเลิศเลย ไปถึงมือ ผู้แกะสลัก ที่ไม่มีฝีมือ แกะไปแกะไปมันก็ได้ลายหยาบๆเห็นไหม
อืม
คือมันต้องมีความพอดีอะ
ครับ
ว่าว่า โค้ชเองเขาก็มีหลากหลายรูปแบบอย่างที่ผมบอกนะครับ ดังนั้นวิธีการเนี่ย เอ่อมันก็ต้องหาค้นหาตัวเองให้เร็วนะครับผมผมติดตามติดตามที่คุณพ่อถามโค้ช บางท่านนะครับถามคุณกรกิจหรือคุยกับบางท่านเนี่ย เอ่อเรื่องการเร่งนักกีฬา ได้ข่าวว่าทราบว่าคุณพ่อถามว่าเออนักกีฬาเราจะต้องเร่งไหมอะไรไหมนะครับ
ใช่ ใช่ ๆๆ
ผมถึงบอกไงว่ามันอยู่ที่ ที่เป้าเรา เป้าเราต้องการอะไร เมื่อกี้คุณพ่อบอกว่าเป้าต้องการเป็นอาชีพ เพราะฉะนั้นแน่นอนนักกีฬาที่จะเป็นอาชีพได้ต้องเก่งนะถ้าถ้าเด็กเอาด้วยเนี่ยก็ต้องเก่งแล้วก็ต้องหาต้องซ้อม
ชีพ
เราจะมาซ้อมแบบสบายๆให้ลูกโอเค วันละชั่วโมงสองชั่วโมงก็พอละเรียนไปบ้าง
อืม
เล่นบ้างนะครับ ผมก็คิดว่ามันมันก็อาจจะไม่ทัน เหมือนที่คุณพ่อถามว่านักกีฬาเยาวชนญี่ปุ่นจีนอายุเท่าๆกันเนี่ย
ใช่ ๆ ผมถามครับ
แข่งด้วยกันแข่งด้วยกันใกล้เคียงกันเลยพออีกปีหนึ่งผ่านมาโอ้โหทำไมเขาไปเร็วล่ะนะ
อืม อืม
เขาเร่งหรือเปล่าหรือเขาฝึกหนักเกินไปหรือเปล่าหรืออะไรหรือเปล่านะครับมันก็เป็นคำถามที่ดีถูกไหมว่า
ครับ
แล้วถ้าเราจะไปสู่อาชีพเราจะไปสู่ความเป็นเลิศผมต้องเรียนว่าเราก็ต้องเกาะกลุ่มเข้าไปให้ได้หลายครั้งที่เราพบว่าตอนอายุแปดขวบสิบขวบสิบเอ็ดขวบฝีมือพอๆกันพอไปสิบสามเริ่มห่างสิบห้าห่างสิบเจ็ดนี่ห่างไปเลยนะ
ครับ
แสดงว่าเออเขาก็ต้องมีวิธีการแสดงว่าทำไมประเทศเขาทำได้แล้วเราทำไมจะทำไม่ได้นะครับเพื่อการจะทำไม่ได้เนี่ยเออแน่นอนครับมันก็มีหลายองค์ประกอบอย่างที่ผมผมเรียนโค้ชก็มีส่วนสำคัญนะครับซึ่งซึ่งโค้ชเราเนี่ยเอ่อต้องยอมรับด้วยการที่มันปัจจุบันนี้ปิงปองมันเติบโตเร็วมากนะครับนักกีฬาบางคนเล่นเล่นเล่นเนี่ยยังไม่ทันจะถึงจุดก็ผันตัวไปเป็นโค้ชดีกว่าเป็นน็อกเกอร์หาตังค์สอนแต่องค์ความรู้ต่างๆเนี่ยผมคิดว่ามันยังมันยังไม่ไม่ตกผลึกพอนะครับไม่เหมือนกับประเทศอย่างจีนเกาหลีญี่ปุ่นอะไรพวกนี้โค้ชเขาจะค่อนข้างลึกซึ้งกับกีฬานั้นๆซึ่งตรงนี้เป็นเป็นการบ้านข้อใหญ่มากของสมาคมนะครับในเรื่องการพัฒนาโค้ชนะเพราะผมผมคิดว่าถ้าเราไม่ไม่พัฒนาตรงโค้ชตรงนี้เนี่ยโอกาสที่เราจะก้าว
อืมใช่ ครับ ครับ
ก้าวไปข้างหน้าเนี่ยช้าผมเปรียบเทียบเหมือนกันว่ามันเป็นขั้นบันไดอะสมมุติว่าขั้นบันไดเนี่ยมันมีสิบขั้นจีนเกาหลีญี่ปุ่นเวลาเขาก้าวไปแต่ละขั้นเนี่ยเขาก็ก้าวไปขั้นที่หนึ่งไปขั้นที่สองขั้นที่สามขั้นที่สี่ขั้นที่ห้าไปเรื่อยๆแต่ของเราเนี่ย
ครับ ครับ
พอขั้นที่หนึ่งขั้นที่สองพอขั้นที่สามปั๊บหยุดนานหน่อยขั้นที่สี่หยุดนานอีกหน่อยคือขั้นเรามันยาวเกินไปนะกว่าจะก้าวขึ้นแต่ละขั้นเนี่ยคือพูดง่ายๆว่าเราเราก้าวตามเขาไม่ทันนะครับสาเหตุที่เราไม่ทันอย่างที่บอกอะหนึ่งอาจจะเป็นเรื่องขององค์ความรู้ก็ดีหรือแม้แต่ตัว
อืม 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 ครับ
ตัวเวลาที่เราต้องฝึกซ้อมนะครับ เพราะว่าในสังคมประเทศไทยเนี่ยมันยังเกี่ยวกับเรื่องของ เอ่อ การเรียนอยู่นะครับ พ่อแม่ผู้ปกครองก็ยังมีเรื่องของการเรียนอยู่ แต่ว่าจากการที่เราไปดูว่าเด็กเก่งๆในประเทศอย่างจีนเกาหลีญี่ปุ่นเขาเป็นยังไงเขา เขาก็เหมือนเราอะอายุก็เหมือนกัน แต่ทำไมเขาเก่งขึ้นเร็วแกร่งขึ้นเร็วนะครับ เขามีการบริหารจัดการอย่างไรนะ แน่นอนเรื่องของเวลาซ้อม ถ้าอยากเก่งมันก็ต้องมีเวลาซ้อมมากหน่อยนะครับ เวลาเรียนเขาก็เรียน
ครับ ลดลง
อย่างจีนเนี่ยเราไปดูที่มณฑลศูนย์ฝึกซ้อมเขา ผมก็ถามว่าเรียนยังไง เขาก็บอกว่า เอ่อ ก็เรียนตอนเช้าแล้วบ่ายกลับมาซ้อมยาวถึงเย็นเลยนะ แล้วนอกจากเรียนซ้อมเสร็จ
อืม
เขามี weight training นะ เขามีซ้อม weight ยก weight ยกอะไรนะครับ ถามว่าประเทศไทยเรียนกัน หก ชั่วโมง มาซ้อม สอง ชั่วโมง ซ้อมเสร็จรีบกลับไปทำการบ้านต่อนะ weight ไม่เคย ไม่ค่อยได้มีอ่ะ เราจะสังเกตว่าทำไมต่างประเทศเขาแข็งแรงจัง เขานู่นเขานี่นะครับ คราวนี้พอ พอเรามุ่งเน้นความเป็นเลิศเนี่ยนะครับ มันต้องซ้อมหนัก ต้องจัดเวลาตารางเรียน ต้องมีเรื่อง weight training เรื่องมีเรื่องอะไร เพราะฉะนั้นวิถีชีวิตของเด็กที่มุ่งเน้นความเป็นเลิศก็ต้องเปลี่ยน วิถีชีวิตของเด็กเล่นกีฬาเพื่อความสุขจะเป็นอีกแบบหนึ่งนะครับ ก็เรียนเล่นแล้วก็ทำกิจกรรมนู่นนี่เสริมอะไรก็แล้วแต่ แต่ถ้าเราจะมุ่งเน้นเรื่องความเป็นเลิศ เวลาซ้อมก็มากขึ้น ต้องมีเรื่องของร่างกาย มีเรื่องจิตใจ มีเวท มีอะไรต่างๆ เพราะฉะนั้นการบำรุงก็ต่างกันแล้วนะ
ครับ
เด็กที่ซ้อมหนักก็ต้องทานอาหารเยอะ โภชนาการต้องถึง เด็กที่ซ้อมหนัก สภาพร่างกาย weight training ต้องถึง แล้วก็เมื่อซ้อมหนัก การพักผ่อนก็ต้องถึง แต่ไม่ใช่ว่าเราใช้ชีวิตตามปกตินะครับ ก็กินข้าวก็กินเหมือนเดิม กินนิดเดียว ทั้งๆที่ตัวเองใช้ร่างพลังงานเยอะ แต่ตัวเองก็เลือกกิน ไอ้นี่ไม่ถูกปากไม่เอา แล้วกินก็กินนิดเดียวนะครับ พอกลับไปบ้านนะครับ แทนที่จะพักผ่อนก็ต้องเล่นเกมก่อน ต้องแชทก่อน ต้องดูมือถือก่อน นู่นห้าหก ห้าทุ่มเที่ยงคืนค่อยนอนนะ แล้วตื่นเช้ารีบไปโรงเรียนใหม่ ร่างกายมันก็กรอบนะครับ ซึ่งมันก็ไปตรงกับที่ที่โค้ชกรกิจพูดอ่ะ อันนั้นเราเร่งเด็ก จริงๆเร่งได้ครับ แต่การเร่งต้องมีการ
ครับ
support ที่เพียงพอนะในเมื่อเด็กฝึกหนัก การกินเป็นยังไง การพักผ่อนเป็นยังไง กล้ามเนื้อตอนนี้ถึงแล้วยัง ถ้ายังไม่ถึงต้องฝึกเพิ่มไหม พอฝึกเพิ่มจะเจ็บไหม
ครับ
ถ้าเจ็บต้องมีอะไร นะฮะ กายภาพ มีเวชศาสตร์ การดูแล คือเห็นไหมมันจะตามเข้ามา แต่ไม่ใช่เราฝึกหนัก แต่เราใช้ชีวิตประจำวันเหมือนเดิมนะครับ
อืม
เพราะอะไร เพราะสิ่งเหล่านี้เนี่ย
ครับ
มันมีทำให้เห็นแล้วที่จีน นะครับ เราบอกว่าจีนฝึกหนัก คือก็มันเป็น มันเป็น เอ่อ ธรรมชาติสภาพแวดล้อมเขาด้วย ประเทศจีนเนี่ยอาจจะคนเล่นเยอะ เพราะฉะนั้นการแข่งแย่งขึ้น ขึ้นสู่ยอดพีระมิดมันสูง เพราะฉะนั้นเขาก็หนัก คราวนี้การหนักเนี่ย คู่แข่งก็เยอะ เพราะฉะนั้นตัวตายตัวแทนเขาก็มีตลอดเวลา ใครไม่ดีก็หลุดไป นะ
อืม
ใครดีกว่าก็ขึ้นมา ต่างจากยุโรปนะครับ ยุโรปก็ค่อยๆไปนะครับ อายุการเล่นจะได้ยาวนานกว่า นะ เพราะเขาก็ค่อยๆไปนะครับ ทางยุโรป แต่ เพียงแต่ว่าแต่ละประเทศเนี่ยอย่างที่บอกสภาพแวดล้อมมันไม่เหมือนกัน อย่างของเราเองเนี่ยนะครับ ต้องยอมรับว่าถ้าเรื่องของกีฬาเป็นเลิศเนี่ย เอ่อ การเกาะกลุ่มกันเป็นเรื่องสำคัญนะครับ เพราะว่า เพราะว่าเดี๋ยวนี้เนี่ยกติกาของโลกเนี่ยมันทำให้เราต้องเกาะกลุ่มอ่ะ ผมยกตัวอย่างเวลาเราส่งไปแข่ง เก็บคะแนนเนี่ย ใช่ไหม แรกๆเราก็ไปเก็บคะแนน พร้อมๆกับเพื่อนๆหลายๆประเทศ คะแนนก็สูสีกัน พอสักพักหนึ่งเขาเริ่มเก่งขึ้น สักพักหนึ่งเขาเริ่มออกแข่งบ่อยขึ้นนะครับ แรงกิ้ง คะแนนเขาสูงขึ้นสูงขึ้น ในขณะที่คะแนนเราไม่ถึง เราอาจจะบอกว่าไม่เป็นไร เดี๋ยวเราไป เราไปเรื่อยๆนะครับ เราไม่เร่งนักกีฬา เดี๋ยวเราไปเร่งตอนท้าย แต่ปรากฏว่าถึงตอนท้ายเร่งไม่ทัน ในขณะที่อันดับโลกเข้าไปนู่น อันดับต้นๆของโลก เรายังอยู่ท้ายๆเลยนะ เพราะฉะนั้นกติกาของโลกเนี่ยบางครั้งมันก็บังคับเราเหมือนกันนะ ย่อส่วนลงมากติกาในประเทศก็เหมือนกันนะครับ
ครับ
ถ้าเราจะคัดทีมชาติกติกาเขาบอกว่าจะต้องมีแรงกิ้งเท่านี้ จะต้องมีผลงานเท่านี้
อืม
ในขณะที่คนอื่นเขาเร่ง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 ไปแข่งทำแรงกิ้ง ถามว่าอามีนะบอกสบาย เดี๋ยวฉันไปเร่งทีหลังนะ
อา
กลายเป็นว่า
ใช่ครับ
อ้าว
ไม่ทัน
ถึงเวลาเขาเรียกตัวคัดตัวไม่อยู่ในเกณฑ์ก็ไม่ได้
อืม ก็ไม่ได้
เห็นไหมฮะ
ใช่
คือบางครั้งเนี่ยตัวเราบอกว่าจะเร่งนักกีฬาดีหรือปล่อยไปตามธรรมชาติดีเนี่ย บางทีมันขึ้นอยู่กับตัวสภาพแวดล้อมเหมือนกัน
อืม กติกา
มันไม่มีอะไรผิดไม่มีอะไรถูก ดังนั้นผมถึงย้อนไปกลับไปไงว่า
อืม
แล้วเป้าหมายเราเป็นยังไง ถ้าเป้าหมายเราบอกว่าไม่เป็นไรหรอก ให้ลูกเราเล่นเพื่อมีความสุข ให้ได้สังคม
ครับ
ก็อันนั้นก็อีกจะเป็นอีกแบบหนึ่งนะครับ เพราะฉะนั้นในในอันแรกเนี่ย ก็คือว่าหนึ่งตั้งเป้าหมายให้ชัด ค้นหาให้เร็วว่าเราอยากได้อะไร แล้วการค้นหาไม่ใช่เราคนเดียว ถามลูกเราด้วย ว่าลูกเราสนุกมีความสุข ทิศทางเป้าหมายไปด้วยกันกับเราไหมนะครับ